แต่มันก็อยู่นำคนอื่น
กับสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขทุกคนสบายดียามสวย
ยามเที่ยง
ทำเขาคั่วพี่น้อง เที่ยง นี่ เราทำเมนูแซ่บแล้ว
สวัสดี บักถั่ว
ตอนหมักถั่วก็เป็นตาย้านเป็นตาย้าน
มันจังได้ยาก
โอ้ย
เขาจะเอาในไหนในไหนบ่ได้ยาก
ไม่ร่อย
มันใจวัวสิไข่
ตู้เห็นไหม
ประมาณนั้นสักสิ โว้ยมันยัง
หอย
<laughs> มาหอย มาหอย มาหอย
สิงาโบ
ซอยดีๆแล้วบ่อยากกินนิ้วมือเด้
สิงาโบสิงาโบ
ป๊าดตอนหัวชิงไข่
สิงาโบสิงาโบ
อันตราย
สิงาโบ อยากกินก็กินถ้าบ่อยากกินก็กิน
หึ
ตอนทิ้งจะอีแม่ ตอนจะไปเลยเลย
ไม่ใช่ตอนขิง
นี่
ปัดทั่ว บ่ประเด็นคือเท่าอยู่ไส
น้องเป นี่แหละเข้าเลย
หอมเปรย์ตอนขิงบ่แม่นขิง
นะเอาเนาะ
พอดีพอดี
โอ้โห
ต้องหลากหลาย
โอ้โห
มายังวะ
น้อยว่ามันบ่มีเท่าขนาดเท่า
โอ้ยสามีพอดี
นักจากเหมาะกินในหนึ่งแล้วสุ
โอ้ยเอาหนักมานะมันสิจวงลวงอยู่
มันเละเลย
มันสิตักผักเท่ากับบ่พอ
มาเคี่ยงกับพิษใช่แล้วบ่
บ่ได้พี่ไผกินไผกินมันบ่ได้
อ้าว
บ่กินน้ำไผได้
บ่ต้องกิน
ได้ปิดหม้อโลด
อีไว้เขาห้อมในมันสิเหี่ยว
ก็ได้ว่าเอาลงทางผัวลงเลย
ว้าว
สิ
ซีมก่อนเอาบ่ทันใส่ยังบ่
ท่านได้ใส่ยามบ่สิซี
ตายเลย อุตส่าห์ที่บวกมาสิซีม
ซีมซีมซีม
ยังบ่ได้ใส่ยัง
ขัวก่อน
ซีมบ่ขาว
มันได้ใส่ยังบ่สิซี
โอ้แซ่บ โอ้ยบ่มีหยังเลยเอาไปเลย
อ้าวของท่านได้ใส่ยังเหรอลูกกระแดกนะ เป็นอะไรรสชาติเค็มบ่
โอเค เบาอีกสัก
แล้วท่านได้ใส่น้ำปลา
ไม่เอา
ใส่น้ำปลา เกลือบ่พอลง วัตถุดิบเกลือผักบ่ได้นี่
บ่ นี่เลย
นี่มันจังว่าลาบเทาบ่ะ ตัดเครื่องกระซามขนาดบนน้อยๆเล่น พระคือค้างว่ะ ผลมาแล้วพี่น้องมาแล่งกะไปหาจับกบจับ เขียดแล้วยามตรงใส่ห่อเขาละ ที่มึงรู้นะ ยังเบาอยู่บ่ทำ แซ่บบ่ เนาะเรียบร้อยเลยเด้อมาเด้ออันนี้หมกปลาซิว หมกปลาซิวหน่อย ลาบเทาอาหารเที่ยงแซ่บๆน้ำกันพี่น้องมามามาลาบเทาใส่อัน หอยหัวหอย ป่นกบใส่ไว้แซ่บเกียงตับอยู่ดอกมาเลย มาเด้อพี่น้องกินเด้อเด้อ
หืม
ลูกบ่กินไหมลูก ตกใจ เอาลงสิก่อน
ไปก่อนลูก
สบายหมกปลาซิวนะ
กินข้าวนำกันเด้อ
ไปหมกปลาซิวก่อน เอาเนี่ยแตกกระเด็นเห็ดนั่นได้จังแตก น่ะอย่าแกะมันจะแตกไปหลายสิบ่มีอันนั่ง เยี่ยมเนาะเด้อเด้อกูสิมาสุกบ่
อยากฟังว่าละชา
ว้ายถ้าดังไปสิไปเบิ่งโทรศัพท์น่ะ ไปไว้มันจะบอกเขาไปปักส่งจะสิไปน้ำข่อยไปกินข้าว
วันนี้เจ้าที่ไป
ไปเลยอ่ะ เล่นหนังแล้วแตก แตก
ไม่ได้คอยหมุน
มามามา
ไปหมุนไป ไปหมุนไปหมุน
ทงยางเอามาลงคุกนะ
พูด
จังเนาะคาโค สบายดีพี่น้อง
มาซะไปกินไป เอาไปกินหมดเหรอ
หมกปลาซิว
เจ้าบอกถ้าเอาเช้าไปส่งบอกว่าแล้วก็เจ้าลาบเต็มกระซ้ำ
ส่งแล้วค่ะ
เงินไปที่
เรื่องชิ้นไง
คุณจิ้มหอย พอเชียงกระลองกระดัง
แล้วคอยตัดออก
เมื่อนะเอาไปหา20,000น่ะบ่อิ่ม
สวัสดีพี่น้อง ไป
ก็บ่ติ้งฮะ
คือความมกเข้าใจจ้ะ
บ่อิ่มแล้ว มันนี่จังเอาอ่ะ40,000
เห็นไหมโทรศัพท์เจ้าเด้
อ่ะ เอาลูกอ่ะ
โทรศัพท์เจ้า
นี่นะนี่นะ อยู่หันแล้วโทรศัพท์
เขาขายเขา
เอ๊ะเบิ่งเอ๊ะเอ๊ะขึ้นมาขึ้นมา ดูว่าแต่เปีย
บอกบอกว่า
ผ่ายังลงแรงอ่ะ
อย่าเต้นอย่าเต้น
ยัง
ดู
น่ะขอไปบักสองขอบอกไปนำไหม
เบิ่งนะผ้าแตกผ้าด่างนะ
ตุ้มหนักไปแล้ว โอเค
ข่อยสิไปน้ำแม่
ก็กินไปหยาดเถอะ
เดี๋ยวผ่าขึ้นมา
กินอยู่
มาผ่าซื้อมาตัว
ใช่กินบ่ หนึ่ง
มันมาใส่มันก็เอาเข้ามาได้กระเจ้าเจ้าแล้วผม ยังอยากเมื่ออยู่นั่น
มันว่าระบิด
พ่อใส่กินหมดแล้ว
เฮ้ยตัวใหญ่มันไข่ละบ่ มันตัวน้อยไม่ได้กินหรอก
แห้งแล้ว
จักป้าอิหยังเหมือนป้าซิว
กินบ่ ไอ้น้ำหนึ่งกินบ่
ขาว
ได้แล้วนะ
ปลาแก้วเขาเอิ้นปลาแก้ว
ปลาซิวแก้วเฮ้ย ปลาซิวแก้วป่ะ
บอกนี่เลย
เอาเหมือน อันนี้ของเขาใจบ้านหันไม่หรอก เพราะอันคุณด่าหนักเลย มาแบบ หนักมันเลิก กันไม่ได้
มันอยู่เป็นเรื่องห้างต่างๆอย่างนี้นะ ว่างว่าแล้ว
แห้งก่อน มันว่าไงมันประมาณลูกอร่อยป่ะเนี่ย
อีบยะ ทำเอง ทำแบบนี้
เนี่ย ทำงานคนจริงเลย
ว่ามันแทงพ่อนี่ มันเลยยังของพ่อนะ
มันจะจุบตา ตักมันไปเสร็จ
ได้โต่งยังไม่เหี่ยแต่มือ เหี่ยนะชอบเขา
ยังแดงๆมันติด
มันเงินดับแสนสองแสนอย่างบอกว่าตัวละตัวละ มันบ่หลายมันอยากไป
นั่นออกมาเจ้าอันนี้ออกมา เมื่อ
น้อยหน่อย คือทำเนี่ยอยากได้นะบอก
คือในบ้านเขาก็จะ มันจำเป็นต้นมะพร้าวเนาะบ้าน หมักไม้เขาก็เอามาขายอยู่
มันบ่แม่นอยากได้แต่แนวอยากได้ อยากได้ไปเบิด
อันอยากได้ไปเบิดในร้านนึง เอาบ่ ร้านนึงจังสิพอ บางทีไปงานหอพักมันให้กับแพงเนาะ
อืม
ไม่เอาเหียใช่ปะ
แม่
มา อย่าได้ลงหันได้
แม่เมื่อกี้มันยังเป็นสีแดง
อันถือมอน งามๆนะ ไปไปคุกกี้ว่าก่อน เอาปากโทรมาสั่งเอาเขาให้แน่ เดี๋ยวมาไปคุกกี้ว่าเอามา
เขาคือบ่มาเอาเอง
ราคาร้านเรา
โอ้ย
เฮ้ยมันเสียใจมอน
เมียจะมา
อยากจะมา
เขากินจุ่มกันน่ะ
อยากจะ
มาแล้วก่อนงะผมมาหอนน้องยังเหมือนไม่ปัญญาเอาเอาหัก
มาวัน
อืม
ยังเสียเวลาอยากไปเอา อยากเอาบ่อยากจะสร้างเด้อเรียกนี่ งั้นไปเอาให้เขาอีกบาทโอ้ย
อร่อยมาก
คน
อืม
คือควรนะที่โรงวันปุ๋ยนำ
เอามาทำลง อุ้ยเราจังเลยเหรอ
ไปเบิ่งรถวินบ่เดี๋ยวนี้
เขามาเอาเท่าเลย เปิดอาลาด เอาเท่าให้เขาเซย
พาดังหลายพี่น้องย่าง ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็กันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี